ติดโควิด สิบเก้า หายแล้วอาจกลับมาติดซ้ำสองได้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโควิด สิบเก้า เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมนุษย์โลกไปตลอดกาลและดูทรงแล้วว่าเราต้องอยู่กับมันไปอีกนานเพราะแม้จะหายแล้วแต่ก็อย่าได้ชะล่าใจโอกาสกลับมาเป็นซ้ำมีสูงมาก จากกรณีของเด็กชายวัย สิบสาม ปีที่จากไปเพราะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่แม้ว่าทางโรงพยาบาลได้ยืนยันว่าไม่ใช่การติดเชื้อรอบที่สองหากแต่เป็นอาการอักเสบรุนแรงในเด็ก อันเป็นผลกระทบหลังจากการติดเชื้อหรือที่เรียกกันว่า เอ็ม ไอ เอส ซี โดยทางสำนักข่าวอีจันได้สอบถามไปยังแพทย์หญิงนฤมล สวรรค์ปัญญาเลิศแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ถึงข้อสงสัยที่ว่าการติดเชื้อรอบสองนั้นเป็นไปได้หรือไม่ แพทย์หญิงนฤมลได้ให้คำตอบว่าการติดเชื้อรอบสองเป็นไปได้แต่จะเป็นหลังระยะเวลาสามเดือนหลังหายรอบแรกแต่การติดรอบสองภายในสามเดือนพบน้อยมาก ส่วนคำถามที่ว่าติดรอบสองอาการรุนแรงกว่าเดิมหรือไม่นั้นคุณหมออธิบายว่า กรณีที่ติดรอบสองมีปัจจัยที่ทำให้อาการรุนแรงขึ้นเพราะภาวะที่เรียกว่า post covid syndrome คือภาวะที่แม้ร่างกายจะไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่แล้วแต่อวัยวะบางส่วนเช่นปอดและระบบต่างๆอาจถูกทำลายทำให้เหลือรอยของโรคอยู่ หรือสายพันธุ์ที่ติดเชื้อใหม่ อาจเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าสายพันธุ์แรกที่เคยติดรวมไปถึงภาวะร่างกายที่อ่อนแอทำให้ภูมิคุ้มกันรับไม่ไหวจึงอาจทำให้อาการรุนแรงกว่าครั้งแรก และข้อสงสัยสุดท้ายคือ ติดแล้วรักษาหายแล้วภูมิสูงขึ้นจริงหรือไม่ คุณหมอได้ตอบว่ามีผลวิจัยออกมาว่า เมื่อหายจากรอบแรกภูมิคุ้มกันจะสูงขึ้นและจะไม่ติดซ้ำภายในสามเดือนยังคงเป็นจริงแต่ก็มีส่วนน้อยมากที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงติดซ้ำรอบสองได้ และหากร่างกายไม่แข็งแรง บวกกับติดเชื้อสายพันธุ์รุนแรงกว่าเดิมก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ